ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ซึ่งมีคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ กราบขอโอกาสครูบาอาจารย์ทุกรูปที่เข้ามาดูมาชมผ่านตามาเห็น เจริญพรญาติโยมทุกๆท่าน วันนี้ก็วันพระ ตรงกับวันที่ 20 พฤศจิกายน 2568 ตรงกับวันพระแรม 15 ค่ำเดือน 12 สุโข ปุญญัสสะ อุจจโย การสะสมบุญนำสุขมาให้ คนเราเกิดมาต้องการความสุขกันทุกๆคนทุกๆท่าน แต่ความสุขนั้นจะเกิดขึ้นได้อย่างไร ในทางพระพุทธศาสนาของเราก็มีบุญอยู่ 10 ประการเป็นหลัก คือ 1 ทาน การให้ทาน ก็คือการให้ถวายทานแด่พระสงฆ์องค์เจ้า ทาน ให้ทานแก่คนทุกข์คนยาก ตามที่เราพอจะทำได้ 2 ศีล การรักษาศีล ศีลห้าเป็นต้น แต่ทุกวันนี้การที่เราดำรงชีวิตเป็นปุถุชนคนธรรมดา เราก็พยายามทำให้เป็นปกติที่สุดแล้วเนาะ ขออย่างเดียวคิดดี ทำดี พูดดี ศีลเราก็จะปกติไปเอง 3 ภาวนา ภาวนาคือการอบรมนิสัยของตนเอง อบรมจิตของตนเอง คือนั่งสมาธินั่นเอง นั่ง การปฏิบัติไม่ใช่อยู่กับการนั่งสมาธิอย่างเดียว การทำงานที่มีจิตจดจ่อก็เป็นการอบรมจิต การปฏิบัติโดยการมีสติสัมปชัญญะนั่นเอง 4 การขวนขวายในจิตที่ชอบ การขวนขวายในจิตที่ชอบ ขวนขวายทางพระพุทธศาสนาก็ดี คือค้ำจุนพระพุทธศาสนาก็คือ ดูแลพระภิกษุสามเณรภายในวัดวาที่ใกล้ตัวเอง แล้วก็หมั่นทำบุญ หมั่นปฏิบัติธรรมให้ตัวเอง ขวนขวายในกิจที่ชอบในทางพระพุทธศาสนา อ่อนน้อมถ่อมตน ห้า อ่อนน้อมถ่อมตนก็คือการสงบ การเจียมตัว ก็คือโสรจานั่นเอง การสงบเจียมตัว เห็นผู้ใหญ่เราก็ยกมือไหว้ ถ้าเป็นพระแม้แต่จะบวชก่อน 1 นาทีเราก็ต้องกราบและนับถือเป็นอาจารย์ เพราะฉะนั้นการอ่อนน้อมถ่อมตนจะนำความเจริญมาให้ตัวเราเอง 6พอยินดี ความยินดีชื่นชมยินดีกับบุคคลที่เขา ทำความดีเมื่อเราเห็นเขาทำความดีเราก็ชื่นชม ไม่ไปตำหนิติเตียนไม่ไปอิจฉาคือเห็นเขาทำความดีแล้วก็มองกลับดูตัวเราว่าเราพิจารณาตัวเราว่าเราได้ทำความดีเหมือนเขาไหม แต่เราเห็นความดีของเขาเราจะมองหาข้อเสียของเรา ความสุขนั้นก็จะติดตามมาโดยอัตโนมัติคือมองข้อดีของคนอื่นมองข้อเสียของตนเองนั่นแหละ ข้อ7คือ การอนุโมทนาบุญกับผู้อื่น เห็นคนอื่นทำบุญ เราก็พลอย ยินดีกับเขาด้วยและขออนุโมทนาบุญกับเขาด้วยเห็นคนไปวัดไปวาอะไรก็ช่างโอ้มาตะวัดเราบ่ไม่ใหญ่มาตะวัดเราบ่พ่อใหญ่ขออนุโมทนาบุญนำเด้อ ผู้เพิ่นไปวัดประจำ ผู้เพิ่นไปวัดประจำเพิ่นก็รู้เพิ่นก็สิสาธุสาธุนำเฮาสาธุนำเฮา การ อนุโมทนาครับบ่แม่นว่าเพิ่นจะมาแล้วทำบุญทำหยังเพิ่นไปให้ทานกับคนทุกข์คนยากหยังก็ตามเฮาสามารถอนุโมทนาบุญนำเพิ่นได้ในเมื่อเฮาบ่ได้กระทำเอง8การแสดงธรรม การแสดงธรรมก็คือหลวงพี่เว้าอยู่นี่ก็เป็นการแสดงธรรมหลวงพี่ก็ได้บุญ ข้อ9ก็ เมื่อโยมได้ยินฟังธรรมะโยมก็ได้บุญ8กับ9นี่เป็นการจุนเจือการจุนเจือบุญซึ่งกันและกันเพราะว่าเกิดมาพบในชาตินี้ได้มาเจอกันก็บ่ได้มาเจอกันโดยบังเอิญมีกรรมผูกพันกันมามีกรรม ของเกี่ยวกันมาจึงได้มา อยู่ร่วมกันมาพบมาเจอกันไม่ใช่เหตุบังเอิญก็เลยมา จุนเจืออุดหนุนสนับสนุนบุญซึ่งกันและกันคืออาตมาเป็นคนแสดงธรรมมีโอกาสได้บวชเข้ามาศึกษา ในหน้าที่ของพระสงฆ์ก็มีศึกษาอย่างประโยชน์ของตนเองก็คือได้ศึกษาหาความรู้ ประโยชน์ของผู้อื่นก็คือเมื่อเราศึกษาหาความรู้แล้วเราก็นำมาเป็นสื่อกลางแนะนำ หลวงพี่จะบ่ใส่คำว่าสอนจะใส่คำว่าแนะนำ จะใส่คำว่าแนะนำญาติโยมก็คือการแสดงธรรมให้ญาติโยมได้ยินได้ฟังก็ได้บุญร่วมกัน ข้อที่10คือการทำความเห็นในตรงในพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาสอนให้เฮา มีสองคู่รวมกันคือมีบุญมีบาปมีขาวมีดำ มีขาวมีดำมีบุญมีบาปมีมืดมีสว่างก็คือมีบาปมีบุญนั่นเอง เพราะฉะนั้นคำสอนของพระพุทธเจ้าของเราที่ร่วมตัวกันลงมาก็คือเรื่องกรรม เรื่องกรรมก็คือการกระทำเฮากระทำอิหยังไว้แต่ในชาติก่อนเฮาก็จะได้มารับในชาตินี้ อันนี้การกระทำของเฮา เพราะฉะนั้นการที่เฮาได้ ทำสิ่งต่างๆ ทุกมื้อนี้ปัจจุบันนี้เฮาจะ ทุกข์จะสุขก็ย้อนผลบุญที่เฮาเคยสะสมมาแต่ในอดีตชาติกับปัจจุบันนี้ล่ะ บางเทื่อก็ผลบุญผลกรรมในอดีตในปัจจุบันนี่ล่ะส่งผล ผลบุญในอดีตชาติก็ส่งผลให้เฮาเกิดมาเป็นคนแล้ว เพราะฉะนั้นการที่เฮา ได้มีโอกาสได้เกิดทันพระพุทธศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเฮาก็พึงระวังเพิ่นให้ ละ ชั่ว บ่ให้สร้างบาป ให้สร้างแต่กุศล ในโอวาทปาฏิโมกข์เนาะ ปปัสสะกรณัง การไม่ทำบาปทั้งปวง กุสลสูปธรรมสัมปทา การสร้างกุศลให้ถึงพร้อม สกิตตปริโยทปนัง ชำระจิตของตนให้ขาวรอบ เพราะฉะนั้นการที่เฮาเฮ็ดหยังก็ตาม มันอยู่กับสติ อยู่กับเจตนา ทั้งหมดทั้งปวงอยู่กับเจตนา เจตนาคือการกระทำนั่นแหละ เจตนาของเฮาจะเป็นบุญเป็นบาปก็อยู่กับเจตนาของเฮา เพราะฉะนั้นทุกผู้ทุกคนจะเป็นบุญเป็นบาปได้ก็อยู่กับเจตนา เจตนาตัวนั้น ถ้าเฮามีเจตนาเป็นกุศล เฮาก็จะเกิดบุญ ถ้าเจตนาของเฮามีสิ่งเคลือบแคลงสงสัย ก็จะเกิดเป็นบาป เพราะฉะนั้นการทำบุญแต่ละอย่างก็ต้องเกิดอยู่กับเจตนา คือกรรมนั่นเอง คือการกระทำนั่นเอง เพราะฉะนั้นหลวงพี่ก็ขออนุโมทนาบุญนำ สุดท้ายนี้หลวงพี่ก็ขออ้างอิงของคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ตลอดทั้งบุญกุศลที่หลวงพี่ได้กระทำมาตั้งแต่อดีตชาติจนมาถึงปัจจุบันชาตินี้ และบุญกุศลที่คุณโยมได้กระทำมาตั้งแต่อดีตชาติจนมาถึงปัจจุบันชาตินี้ ก็ขอให้มารวมตัวกันเป็นตบะ เป็นเดชะ เป็นว่าปัจจัยบุญหนุนส่ง ให้ญาติโยมทุกผู้ทุกคนนะจงมีอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ คิดปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปได้ชอบประกอบไปด้วยธรรม ก็ขอให้สมดังตั้งใจหวังเทอญ เจริญพร ภวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สทาโสตถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ สาธุ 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 หลวงพี่ก็ขออนุโมทนาบุญนำคนที่ได้ยินได้ฟัง แล้วก็มากดไลค์กดแชร์ในการเผยแผ่ธรรมะทางออนไลน์ของหลวงพี่ สาธุ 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 ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ